iOS 18 มีอะไรใหม่ รับรองรู้แค่ 14 ข้อนี้คุยกับเขารู้เรื่องอุ้มคัดมาให้เน้นๆ ก่อนจะไปเริ่มกันขอฝากร้านนิดนึงนะคะ Anti Monster เนี่ยพร้อมส่งแล้วสำหรับ iPhone 16 ทุกรุ่น ทักมาได้เลยนะทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกัน 1. ฟังก์ชันอันชาญฉลาดค่ะ เราจะลบนะไฟฉายออกจากหน้า lock screen ได้แล้วเอาทำยังไงนะคะ เราอยู่ในหน้า lock screen แบบนี้ถ้ามี notification อยู่นะคะ ให้เรากดค้างบริเวณที่ว่างๆ กดค้างเอาไว้แป๊บหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเลือกคำว่า customize ค่ะ แล้วเลือกที่ lock screen ฝั่งซ้ายมือนะคะ ขึ้นมาที่หน้านี้เนาะเสร็จปุ๊บนะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือ เราจะลบไฟฉายเลย ลบนะคะ กล้องก็ได้ ถ้ามือเราไปชอบโดนเราก็ลบให้หมดแล้วก็กด done นะคะ หรือว่าเราจะกดบวกนะคะ เพิ่มอะไรก็ได้ที่เราใช้งานบ่อยๆ สมมติฝั่งซ้ายเนี่ยขอเลือกเป็น Translate ฝั่งขวาเนี่ยเอาเป็น Calculator แบบนี้ก็ได้นะคะ กด done ไปเลย แต่สำหรับอุ้มเองเนี่ยอุ้มเลือกแบบว่า clean clean แบบนี้นะคะ ตอนนี้หน้าจอ lock screen ของเราค่ะ ก็จะไม่มีอะไรรบกวนแล้วจ้า 2. ย้ายไอคอนไปที่ไหนก็ได้ เอ้ยใครเนี่ยที่ตามมาตั้งแต่ยุค jailbreak นะ น่าจะเคยแบบพยายามทำอยู่ใช่ไหมคะ ครั้งนี้ได้แล้วนะ วิธีการไม่มีอะไรมากค่ะ กดค้างไว้นะบนหน้าจอ home ของเรานะคะ หน้า home ของเรา ตรงไหนก็ได้ให้แอปมันสั่นดุกดิกแบบนี้ วิธีการต่อมาก็คืออยากให้แอปไปอยู่ตรงไหน ก็ลากไปสิจ้านี่อ่ะไปอยู่ตรงนี้ไหมเออ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครเนาะที่มีเป็นแบบโฟลเดอร์แบบนี้นะคะ ได้ไหมได้ไหมได้เลยนะ อันนี้คือย้ายแบบอิสระแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวย้ายอีกอันนึงละกันเอานี้มาไว้ตรงนี้ด้วย อันนี้ก็ไม่ต้องอยู่อันแรกแล้วล่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กด done ค่ะ สิ่งที่การจัดหน้าแบบนี้เราอาจจะเพิ่มนะคะ ให้มันสวยงามขึ้นเนี่ยด้วยการใส่พวก widget นะคะ หรือว่าแต่งหน้าจอ home screen เนี่ยให้แบบที่เราชอบเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกัน 3. ทำขรึมทำเท่นะคะ ให้มันเป็น Dark Icon หรือว่าไอคอนเนี่ยที่เป็นอยู่ในโหมดมืดนั่นเองนะคะ วิธีการให้เรากดค้างไว้ที่หน้า Home Screen ค่ะ หน้าไหนก็ได้นะ กด Edit นะคะ มุมซ้ายบนเลือก Customize นะคะ เลือกไปเลย มันจะขึ้นมาแบบนี้ ข้อดีข้อแรกเลยเราเลือกได้นะคะ ว่าอยากให้ไอคอนเนี่ยเป็นแบบ small แบบนี้ หรือว่าจะเป็นแบบใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ มันก็จะใหญ่ปุ๊บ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 ขึ้นมานะ เสร็จปุ๊บค่ะเลือกได้ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือโหมด Light เราจะเลือกเป็นโหมด Dark แบบนี้นะคะ ตัวทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นแบบโหมดมืดขึ้นมา เราจะเลือกเป็น Automatic แบบนี้ก็ได้ หรือว่าอันนี้อีกหนึ่งไฮไลท์คือเลือกเป็นแบบ tint นะคะ หลายคนก็ชอบอันนี้นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเก๋มันเท่ดีใช่ไหมคะ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะว่าสีโทนที่เราต้องการเนี่ยเป็นโทนประมาณไหน หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะใช้background นะคะ เป็นสีดำแล้วก็ทำเนี่ยไอคอนให้เป็นสีขาวดำเลย เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จิ้มนะคะที่หน้าจอตรงกลางหนึ่งที อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว 4. ล็อกแล้วก็ซ่อนแอปพลิเคชันนะคะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่คนเนี่ยตามหากันมาเยอะมากๆนะคะ วิธีการค่ะให้เรากดค้างไว้ที่แอปพลิเคชันไหนก็ได้ที่เราต้องการล็อกหรือว่าซ่อนนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเลือกที่คำว่า require face ID ค่ะ ตรงนี้จะขึ้นมานะคะว่าต้องการล็อกอย่างเดียวเราจะเลือกอันแรก ถ้าเราต้องการล็อกนะคะแล้วก็ซ่อนแอปด้วยเราจะเลือกอันที่2เดี๋ยวผมจะเลือกอันที่ 2 ให้ดูนะคะ เสร็จก็จะสแกนหน้าเรา นี่ประมาณนี้ มันจะขึ้นมาว่า เฮ้ย เราจะ hide อันนี้แล้วนะ เราเลือก hide ได้เลยนะคะ hide แล้วมันไปอยู่ไหน มาที่หน้าแอป Library เลื่อนลงมานะคะ ที่ด้านล่างสุดตรงนี้ค่ะ จะเจอกับคำว่า hidden ทุกครั้งที่เรากดที่ไปที่ hidden ปึ้ง เราต้องสแกนหน้าเข้าไปแว็บพอเราสแกนหน้าปุ๊บนะคะ แอปที่เราซ่อนเอาไว้มันจะปรากฏขึ้นมา ถ้าไม่มีหน้าเรา มันก็จะไม่ขึ้นมาไงทุกคน <laughs> ซึ่งเราสามารถเลือกอันนี้นะคะ ในการซ่อนก็ได้หรือว่าเรานะคะจะแค่ require Face ID อันนี้จะเป็นการล็อกนะคะ ถ้าเราล็อกเสร็จปุ๊บต้องการจะเข้าแอปเนี่ยมันจะ require แบบนี้ตลอดหรือว่าต้องใส่นะคะ เป็น passcode ก็ได้เช่นเดียวกันอ่ะไปลองเรียนรู้กันดู 5 มารู้จักกับหน้า Control Center แบบใหม่แบบสับกันดีกว่าค่ะ สไลด์นิ้วนะคะจากด้านขวาลงมาค่ะ สิ่งที่เตะตามากที่สุดนะคะ ไม่ใช่พวกนี้เลย แต่ว่าเป็นปุ่มปิดเครื่อง <laughs> กดปิดเครื่องจากตรงนี้ได้แล้วนะแล้วก็ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีความโค้งความมนมากยิ่งขึ้น แต่ความเก๋ก็คือเราสามารถจัดหน้านะคะ Control Center แบบใหม่ได้ กดบวกนะคะ มุมซ้ายบนตรงนี้เลย มันจะ customize ได้หลากหลายอย่างเลย เช่นสมมติกล้องนะคะ อยากให้เป็นแบบ 4 ช่องแบบนี้ก็ได้ อันนี้อะไร Screen Recording ขอเป็นใหญ่นิดนึงนะคะ ก็จะสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยัง add นะคะ control ส่วนอื่นๆเนี่ยที่เราเนี่ยใช้งานบ่อยๆเนี่ยมาไว้ตรงนี้ได้นะคะ การ customize ตรงนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วยังมีหน้าอื่นๆนะคะ มันจะมีให้เลือกหลายหน้าเลยหน้า Music เอยนะคะ หรือว่าที่จะเป็นหน้าแบบ Connectivity อะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะถูกรวมไว้ที่ Control Center แบบนี้เลย 6 เรามาปรับแต่งไฟฉายกันดีกว่าค่ะ ให้เรานะคะสไลด์นิ้วเนี่ยมาจากทางด้านขวานะที่ Control Center ค่ะ กดเปิด Flashlight ตรงนี้เลย สิ่งที่ครั้งนี้จะทำได้นะคะ คือเราสามารถเร่งแสง เราสามารถนะคะ ปรับนะองศาของตัวไฟฉายเห็นไหมให้ดูที่ด้านหลังนะคะเห็นไหมเราสามารถปรับองศาได้ว่าให้มันแคบนะคะ ให้มันกว้างแบบนี้ หรือว่าจะให้มันหรี่ๆหรือว่าให้มันสว่างสุดๆนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นการปรับแต่งนะคะ ที่เพิ่มเติมเข้ามาใน iOS 18 เนี่ยแหละ 7 เครื่องคิดเลขใหม่ อันนี้เนี่ยน่ากรี๊ดมากๆนะคะ เพราะว่าหน้าตาใหม่ที่แบบใช้งานง่ายยิ่งขึ้นนะคะ มีปุ่มลบแล้ว คุณเลือกได้ด้วยว่าจะเอาแบบ basic นะคะ หรือว่าจะเอาเครื่องคิดเลขที่เป็น science แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ และสิ่งหนึ่งที่ผมชอบค่ะ คือกดจิ้มตรงนี้แล้วเลือกที่คำว่า convert คุณสามารถ convert ได้หลากหลายอย่างเลยไม่ใช่แค่ currency นะคะ data ก็ได้ energy ก็ได้ force นะคะ area angle พวกนี้ใช้งานได้หมดเลย เดี๋ยวอุ้มลองเป็น currency ให้ดูก่อนละกันยกตัวอย่างเช่นไปญี่ปุ่นนะคะ ซื้อของ 30,000 เยนเท่ากับ 7,000 กว่าบาทใช่ไหมคะ หรือว่าจะ convert เนี่ยให้เขาดูก็ได้บอกว่าเฮ้ยขอเป็น 5,000 บาทได้ไหมก็จะขึ้นมาเป็นเยนสลับแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จิ้มจิ้มจิ้มเอาแบบนี้ ซึ่งพอไปใช้งานจริงเนี่ยจะบอกว่าอันนี้เนี่ยมีประโยชน์สุดๆเลยนะ 8 เดี๋ยวจะพาไปลองเล่น Math Note กันนะคะ ว่ามันทำงานยังไง อยู่ในแอป Calculator นะ กดนะคะที่ตรงเครื่องคิดเลขตรงมุมซ้ายนะคะ เลือกคำว่า Math Note เลย เสร็จปุ๊บค่ะขวาล่างนะคะ มันจะมีเหมือนให้เราโน้ตใหม่เนาะเราก็กด Take Note ไปค่ะ ตรงนี้เลือกได้ 2 แบบก็คือ คุณจะพิมพ์ตัวเลขเอาก็ได้นะคะ หรือว่าไปก๊อปแบบพวกคำถามอื่นๆใดๆนะคะ เช่นสมมติ 5 4 5ลบ38 นี่มันก็จะคำนวณให้เราแบบ real time แบบนี้เลยนะคะคำนวณเร็วมากๆ หรือมีอีกทางหนึ่งนะคะ ก็คือกดที่ตรงปากกาตรงนี้ ทีนี้เราจะใช้ลายมือของเราและเขียนไปนะคะ 18 บวก 29 เท่ากับปึ้งนะคะ มันก็จะคำนวณออกมาให้เราแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ไปลองใช้งานกันดูค่ะ ซึ่งหลังจากที่มันคำนวณเสร็จแล้วนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะบันทึกไว้ให้เราแบบนี้นะคะ เราก็กลับมาย้อนดูได้ว่าเราคำนวณอะไรไปบ้าง 9 อันนี้เป็นอะไรที่ตลกดีนะ แล้วเพิ่งรู้ว่ามันทำได้นะคะ ก็คือเวลาที่เราถ่ายวิดีโอนะ เวลาที่เรากดถ่ายวิดีโออุ้มถ่ายเลยปึ้ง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 ในครั้งนี้นะคะ เราสามารถกด pause ได้แล้วนะคะ กด pause ได้แล้ว อันนี้ก็จะหยุดไปใช่ไหมคะ แล้วเราก็สามารถกดถ่ายต่อได้อ่ะกดถ่ายต่อได้แบบนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาละกัน อาจจะงงๆนิดนึงแต่มันทำได้แล้วนะ 10 เราจะพามาเน้นข้อความใน iMessage นะคะ อันนี้เป็นอะไรที่สนุกดีสำหรับคนที่ใช้งานแล้วกันเนาะ ยกตัวอย่างเช่นอุ้มพิมพ์ข้อความภาษาไทยแบบนี้ค่ะ อุ้มอยากจะเน้นคำว่าชอบตรงนี้มากเลย อุ้มก็นะคะทำการไฮไลท์มันขึ้นมา แล้วเราจะเลือกคำว่า text effect ตรงนี้ค่ะ มันมีหลายอย่างให้เราเลือกเลยนะ จะให้มันขยายใหญ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นแบบอุ้ย small เรียกร้องความสนใจเนาะ จะให้มันโดดเด้ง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 แบบนี้ก็ได้นะคะ จะให้มันแบบ explode แบบนี้เลยก็ได้เนาะ หรือให้มันสั่นสุดๆแบบนี้นะคะ สมมติอุ้มบอกว่าเฮ้ยเอาให้มันแบบขยายใหญ่ขึ้นมาแล้วกันเป็นการเน้นนะคะ แล้วเราก็กดส่งไปเลยนะ กดส่งเสร็จไปปุ๊บค่ะ เวลาที่เขาอ่านนะ มันก็จะขยายใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งมันพอมันใช้กับภาษาไทยได้นะคะ มันก็เลยน่ารักนะคะ ก็สำหรับใครที่ใช้ iMessage อยู่ค่ะ ก็ไปลองใช้งานฟังก์ชันนี้ดูได้เลย 11 ค่ะ เราจะมาเข้าสู่โหมดธานอสนะคะ ใน Safari อันนี้ต้องเปิดเว็บเนี่ยผ่าน Safari เนาะ มีบางท่อนบางตอนที่เราดูในเว็บ อุ้ยไม่อยากเห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นกิเลสใช่ไหมคะ วิธีการก็คือพอเราเข้าเว็บเสร็จปุ๊บค่ะ มันจะมีด้านหน้าเนี่ยของตัวเว็บนะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราจิ้มไปเลย สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะกดนะคะ Hide Distracting Item นั่นเองกดเลยนะคะ พอเรากดเสร็จปุ๊บค่ะ เราอยากจะ Hide iPhone 16 Pro เพราะเราซื้อไปแล้วใช่ไหมเราก็แค่จิ้ม แล้วกด Hide โอ้โห แอนิเมชันมันสุดยอดมากเลยอะเอาอีกหน่อยได้ป่ะ ไม่อยากเห็นอะไรดีอะไม่อยากเห็น อ๋อ ต้องอย่าเห็นต้องในหน้าเดียวกันนะคะ อุ้ม Hide iPhone 16 ไปด้วยเลย ปึ้ง ไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็กด done ค่ะ พอเรากด done เสร็จปุ๊บนะคะ เวลาที่เราเนี่ยเข้ามาที่แอป apple.com นะคะ มาที่หน้า apple.com เนี่ย มันก็จะไม่เจอนะคะ กับสิ่งที่เรา hide ไปแล้วนะ เช่นสมมุติใครนะคะ เห็นโฆษณาเนาะ อยากจะให้มันหายไปนะคะ ก็ใช้โหมด Thanos พอเรากลับมาอีกครั้งนะคะ ตรงนั้นเนี่ยตำแหน่งนั้นมันก็จะไม่แสดงผลแบบนี้นั่นเองค่ะ หรือเรานะคะจะกดเนี่ยโชว์ hidden item แบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะกลับมาหน้าตาเหมือนเดิมแบบนี้นั่นเอง 12 มารู้จักโหมดอ่านนะคะในแอป Safari กันดีกว่า เวลาเราเปิดนะคะ พวกแบบบทความยาวๆแบบนี้ เราสามารถจิ้มนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นตัวเว็บใช่ไหมคะเป็นตัวเว็บแบบนี้เนาะ อุ้มจิ้มที่ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ มันจะมีเขียนว่า Show Reader พออุ้มจิ้มที่ Show Reader เสร็จปุ๊บค่ะ สิ่งที่ดีมากๆเลยคือมันจัดหน้าใหม่นะ มันเนี่ยทำการให้เราเนี่ยอ่านง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ คล้ายๆในรูปแบบที่เป็น e-book เลย ภาพเพิ่มเนี่ยยังมีมาให้ครบถ้วนแบบนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นข้อดีหนึ่งสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือเนาะ แล้วถ้าสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่เคยใช้งานนะคะ ก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยจะสามารถที่จะ แปลภาษาได้อุ้มกดที่เดิมเลยแล้วกดนะคะ Translate to Thai ทั้งหน้าเว็บนะคะก็จะกลายเป็นภาษาไทยแบบนี้นะก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะรวมถึงเนี่ยใครที่อยากจะแบบแสดงผลนะคะให้ตัวหนังสือใหญ่ขึ้นนี่เลือกตัวใหญ่นะคะใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกก็ได้นะสำหรับใครที่อาจจะแบบโอ๊ยสายตายาวแล้วนะก็เลือกตรงนี้ได้นะคะก็สะดวกสำหรับการอ่านมากยิ่งขึ้นนั่นเอง13นะคะคราวนี้จะมาอยู่ในแอป Photo กันบ้างค่ะก็แน่นอนว่า รูปเนี่ยเราเยอะมากใช่ไหมนี่มี 5,000 กว่ารูปนะคะครั้งนี้เนี่ยก็จะใช้ทำการ search เนี่ยที่สะดวกมากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างนะคะอุ้มจะพิมพ์ว่า drink นะเนาะ drink นะคะ drink พอเราพิมพ์ drink ปุ๊บนะคะทุกอย่างที่เป็นแก้วนะหรือว่าเป็นการยกดื่มอะไรแบบนี้มันก็จะขึ้นมานะคะให้เราเลยนะนี่เห็นไหมถือเป็นแบบอยู่กับแก้วอะไรแบบนี้นะคะก็โชว์แสดงผลให้เราหมดเลยมีตรงบ้างมีแปลกบ้างนะคะแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าฉลาดมากยิ่งขึ้นนะคะในการค้นหานั่นเองเดี๋ยวลองอีกอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะมันจะมีบอกอยู่เนี่ย Trip in 2024 นะคะอุ้มจิ้มปุ๊บมันก็จะแสดงผลนะคะตอนที่เราไปเที่ยวต่างๆนานาเนี่ยขึ้นมาแบบนี้เลยและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ iOS 18 นั่นเองค่ะสำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าเอ๊ะ Apple Intelligence อยู่ไหนทำไมถึงไม่สอนนะคะลบโคลนโหมดพวก Clean Up ต่างๆทำไมถึงยังไม่มีค่ะก็ต้องบอกว่ามันอยู่ใน iOS 18.1 นะคะซึ่งถือว่าเป็น beta นั่นเองอุ้มยังไม่ได้อัพนะเดี๋ยวว่าจะอัพเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะมา test ทุกคนดูว่ามันออกมาเป็นยังไงค่ะตอนนี้ใครอัพ iOS 18 แล้วเป็นยังไงบ้างชอบฟังก์ชันไหนมีฟังก์ชันไหนเพิ่มเติมนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้แล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าใครเนี่ยสงสัยตรงไหนนะคะก็ส่งเข้ามาถามได้เช่นเดียวกันก่อนจะจบนะคะก็ฝากสนับสนุนกันเนาะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ฟิล์มมูนี่ฟิล์มมูนะคะเป็นฟิล์มกระจกสายมูแบบนี้ค่ะก็สามารถสั่งได้นะเดี๋ยวจะส่งให้ week หน้านั่นเองนะคะสำหรับ Anti Monster ที่เป็นฟิล์มสายมูเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยนะนี่มันก็จะเป็นนะคะแบบนี้ขึ้นมานะเป็นสัญลักษณ์โอมนะคะที่ทางเราดีไซน์ขึ้นมาพิเศษเลยเวลาที่ใช้งานปกติเนี่ยจะมองไม่เห็นนะคะแต่ว่าถ้าสมมติแบบมาส่องๆแบบนี้เนี่ยก็จะมองเห็นนะคะในรูปแบบนี้ก็เรียกว่าไปเบิกเนตรอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่มีความเชื่อเนี่ยเกี่ยวกับองค์พระพิฆเนศแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นขอฝากไว้เท่านี้กับ iOS 18 เนาะอยากรู้อะไรก็ส่งเข้ามาบอกแล้วกันเนาะไปแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีค่ะ